เวทีสำหรับเหล่าครีเอเตอร์มาถึงแล้วค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเชิญเยาวชนอายุ 13-20 ปี และประชาชนอายุ 21 ปีขึ้นไป ส่งคลิปสั้นความยาว 1-2 นาที เข้าประกวดในหัวข้อ การรณรงค์ส่งเสริมการทำความดี มีจิตสาธารณะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และการรณรงค์ต่อต้านข่าวปลอม Fake News ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชิงเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 60,000 บาท ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ผ่านทางหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ หรือศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ดาวน์โหลดใบสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมตาม QR Code ที่ปรากฏ หรือ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เพจใหม่ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-241-1910 และ 098-508-2404 ทั้งนี้ผลงานที่ส่งประกวดจะต้องไม่ผ่านการเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียทุกประเภท และเมื่อผลงานผ่านการพิจารณาในรอบแรกแล้ว คณะกรรมการจะแจ้งให้ผู้ผ่านการคัดเลือกได้ทราบเพื่อนำไปเผยแพร่ผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้แก่ Facebook TikTok YouTube Instagram Twitter ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2564 เพื่อนำยอด like and share และจำนวนผู้เข้าชมมาเป็นข้อพิจารณาการให้คะแนนต่อไป โดยผลการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ประกาศผลการตัดสินวันที่ 7 กันยายน 2564 ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดกันเยอะๆนะคะ